นั่นตัวเองเนี่ยจ้า
สวัสดีครับผมชื่อฉลามนะครับเฉลิมวิจัยมั่นครับมาสมัครเป็นตัวแทนภาคกลางครับ
สวัสดีครับผมน้ำเหนือกิติคุณปุญญวรสกุลครับตัวแทนภาคเหนือครับผม
อ๋อทำไมถึงเลือกภาคเหนือภาคกลางจ้า
ภาคเหนือก็เป็นภาคที่ตัวเองเกิดนะครับแล้วก็เป็นดินแดนที่มีมนต์เสน่ห์นะครับอยากจะ present ให้ออกมาที่สมกับตัวเองเกิดภาคเหนือครับผม
ครับที่เลือกภาคกลางเพราะว่าอยากรักษาวัฒนธรรมประเพณีของภาคกลางครับเช่นการตักบาตรดอกไม้อะไรอย่างนี้ครับได้ครับ
วันนี้เตรียมการแสดงอะไรมาบ้าง
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลง
ส่วนผมก็จะมีฟ้อนดาบครับเป็น
วันดาววันเจิดเดี๋ยวให้ชวนร้องเพลงสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวจะสักท่อนหนึ่งสิบคำ
สัก ท่อนหนึ่งแบบ
Give me one moment in time ว่าดีครับ
โอเคไม่
เออ
เออ
เสียงแค่กระจกเลยนะ
เออแปลก
เออ อ่ะมันเจอเนี่ยแต่ลำบาก
ไม่ได้
น่าจะ
ไปรอ
ใช่ครับ
ลำบากน่าจะไปลอง
ชม
ใช่ครับ
โอ้ก็เมือง
พวกมือซะหน่อย
โอ้เหมือน ครับผมน้ำเหนือนะครับก็จะได้ฝากพี่น้องชาวเหนือนะครับเป็นกำลังใจให้น้ำเหนือด้วยนะครับผม
เออทีนี้เตรียมตัวยังไงบ้างในการมาบอกตัวเอง
เต็มตัวคือมีสติครับเรียนไปเรียนเดินมาไปเรียนพูดแล้วก็เรียน acting มานิดหน่อยๆครับ
ส่วนน้ำเหนือก็เหมือนกันครับเรียนการแสดงครับเรียน acting ครับแล้วก็เรียนเดินแบบครับผม
วันนี้พร้อมกันให้ถ้าเกิด10ให้เพลงคนละเท่าไหร่
95ครับ
เอ้ยเกิน
วันนี้ก็100%ครับผมเกินอยู่แล้วครับ
โอ้ย อ่ะฝากติดตามตัวเองก็จะติดตาม
ต้องการติดตามหน่อย
ติดตามน้ำเหนือนะครับทั้ง อินสตาแกรมครับ Facebook ครับแล้วก็ TikTok ครับน้ำเหนือครับผม
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะครับฉลามแท้งครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ